สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมานำเสนอ รัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 ก่อนที่จะเข้า เนื้อหาสาระสำคัญของ รัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 ผมก็จะให้ดู คลิปวิดีโอ สาระสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับหญิงและรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับรัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 ค่ะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2511 รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ เป็นรัฐธรรมนูญที่เกิดจากสภาร่างรัฐธรรมนูญที่ใช้เวลาร่างนานที่สุดถึง 9 ปีนะคะ และก็ร่างขึ้นในช่วงที่ประเทศปกครองโดยรัฐบาลเผด็จการเบ็ดเสร็จของจอมพลสฤษดิ์ รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ยืนยันการปกครองแบบรัฐสภา2สภานะคะก็คือสภาผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงแบบรวมเขตจังหวัดอยู่คราวละ 4 ปี ต่อมาค่ะเป็นวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งอยู่ได้คราวละ 6 ปีนะคะโดยรัฐธรรมนูญให้อำนาจวุฒิสภาเสนอกฎหมายเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีได้ทั้งรายคนหรือทั้งคณะก็ได้ค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็อนุญาตให้สมาชิกวุฒิสภาและก็รัฐมนตรีเป็นข้าราชการประจำได้นะคะส่วนสมาชิกสภาผู้แทนนั้นห้ามข้าราชการประจำมารับตำแหน่งค่ะ เมื่อวุฒิสภามีอำนาจมากกว่าสภาผู้แทนแถมข้าราชการประจำนั้นยังมารับตำแหน่งได้นั่นก็หมายความว่าทิศทางของการเมืองจะยังคงเป็นไปตามการกำหนดของกลุ่มข้าราชการได้อยู่ดีค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังเปิดโอกาสให้มีการจัดตั้งพรรคการเมืองโดยพรรคการเมืองแรกที่จดทะเบียนก่อตั้งตามรัฐธรรมนูญนั่นก็คือพรรคสหประชาไทยของจอมพลถนอมกิติขจรนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าเมื่อมีการเลือกตั้งค่ะพรรคของจอมพลถนอมนะคะก็ได้รับเสียงข้างมากมาจัดตั้งรัฐบาล หลังเลือกตั้งค่ะบรรดาสสในพรรคนั้นก็เรียกร้องผลประโยชน์ที่นายกเคยเสนอไว้ก่อนหน้านั้นจนทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมสภาได้อีกต่อไปค่ะ จอมพลถนอมในฐานะนายกรัฐมนตรีจึงได้ก่อการรัฐประหารตัวเองนะคะและเป็นการรัฐประหารครั้งที่ 8 และรัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2511 ก็ถูกยกเลิกในที่สุดค่ะ รวมระยะเวลาประกาศใช้เพียง 3 ปี 4 เดือนกับอีก 27 วันเท่านั้นค่ะ คุณกำลังชมรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายคุณสามารถติดตามข่าวสารจากไทย PBS ได้ผ่านทาง Facebook Twitter และอย่าลืมติดตามได้ทาง YouTube ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะช่วงนี้หญิงลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับหลังจากดูคลิปวิดีโอ รัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าเนื้อหา สาระสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 รัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 คือกฎหมายฉบับหนึ่งหรือหลายฉบับซึ่ง รวบรวมกฎเกณฑ์การปกครองประเทศนี้ ขึ้นไว้และไม่มีสิ่งเดียวกับกฎหมาย รัฐธรรมนูญเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญมีความหมายกว้างกว่าในปัจจุบันนั้น มีทั้งเป็นลักษณะ ลายลักษณ์อักษร และ ลักษณะไม่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยที่ลักษณะไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นอกจากจะใช้หลักการของจารีต ประเพณีปกครองแล้ว กฎหมายทุกตัวที่เกี่ยวข้อง กับการปกครองย่อมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญ ด้วย รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยคือกฎหมายสูงสุดของประเทศไทย เริ่มมีการ ประกาศ ใช้ตั้งแต่ ประเทศไทยได้รับการเปลี่ยนแปลง การปกครองจากระบอบ สมบูรณ์ ยาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เมื่อปีพุทธศักราช 2475 โดยพระบาทสมเด็จ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ได้ทรงพระราชทาน รัฐธรรมนูญการปกครอง หรือรัฐธรรมนูญฉบับแรก เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2475 เรียกว่าพระราชบัญญัติ ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว นับตั้งแต่ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นต้นมาประเทศไทยมี การประกาศใช้รัฐธรรมนูญมาแล้วทั้งสิ้น 20 ฉบับ ต่อมานะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2511 ที่มาจากสภาร่างรัฐธรรมนูญยกร่างและพิจารณาให้ความเห็นชอบ นับเป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้เวลาในการร่างนานมากนับจากวันโปรดเกล้า แต่งตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจำนวน 183 มาตราโดยประกาศใช้เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2511 และต้องยกเลิกเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2514 ด้วยเหตุแห่งการรัฐประหารนำทีมโดยจอมพลถนอม กิตติขจร ยึดอำนาจตัวเองโดยอ้างว่ามีบุคคลบางจำพวกอาศัยสิทธิตามรัฐธรรมนูญ ยุยงบ่อนทำลายใช้อิทธิพลทั้งภายในและภายนอก สภานิติบัญญัติก่อกวนการบริหารราชการของรัฐบาลไทย รวมเวลาในการใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ 3 ปี 4 เดือน 28 วัน ผู้บริหารประเทศภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเพียงชุดเดียวคือรัฐธรรมนูญของจอมพลถนอมกิตติขจรสมัยที่ 3 7 มีนา พุทธศักราช 2512 ถึง 17 พฤศจิกา พุทธศักราช 2514 ข้อความแตกต่างจากรัฐธรรมนูญฉบับอื่น กำหนดให้รัฐสภามีวุฒิสภาและสภาผู้แทนสมาชิกวุฒิสภา ให้มีจำนวน 3 ใน 4 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดของสภาผู้แทน วุฒิสภามีสิทธิร่างพระราชบัญญัติของวุฒิสภาได้ วุฒิสภามีอำนาจควบคุมราชการแผ่นดินได้โดยมีสิทธิเข้าชื่อเสนอญัตติเปิดอภิปรายทั่วไป และมีสิทธิลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายตัวหรือคณะ ต่อมารัฐมนตรีจะเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือสมาชิกสภาผู้แทน ในขณะเดียวกัน ไม่ได้ คณะรัฐมนตรี ที่จะเข้า บริหารราชการแผ่นดิน ต้องแถลงนโยบายต่อ รัฐสภา โดยไม่มี การลงมติความไว้วางใจ ใน 15 วันนับแต่ใช้รัฐธรรมนูญ ฉบับนี้พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้ง สมาชิกวุฒิสภาจำนวน 120 คน เมื่อเลือกตั้งผู้แทนราษฎรแล้ว ให้เพิ่ม หรือลด วุฒิสมาชิก ให้ได้ 3 ใน 4 ของจำนวนสมาชิก สภาผู้แทน
ข้อความแตกต่างจากรัฐธรรมนูญฉบับอื่น ต่อ รัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 ใช้หลักแยกใช้อำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารออกจากกัน คือ รัฐมนตรีเป็นสมาชิกรัฐสภาในขณะเดียวกันไม่ได้ และ ไม่ให้ข้าราชการประจำดำรงตำแหน่งทางการเมือง รัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 ยกเลิกไปเมื่อจอมพลถนอม กิตติขจร ทำการปฏิวัติยึดอำนาจการปกครองในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2514 การจัดตั้งพรรคสหประชาไทย พรรคสหประชาไทย ตัวย่อ สปท. พรรคการเมืองในอดีตของประเทศไทย ที่เคยเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้ง และเป็นพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก่อตั้งเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2511 หลังจากมีพระราชบัญญัติพรรคการเมือง พุทธศักราช 2511 ออกมาใช้ มีจอมพลถนอม กิตติขจร นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นหัวหน้าพรรค มีรองหัวหน้าพรรค 3 คน คือ พลเอกประภาส จารุเสถียร รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และผู้บัญชาการทหารบก พลตำรวจเอกประเสริฐ รุจิรวงศ์ อธิบดีกรมตำรวจ และนายพจน์สารสิน อดีตนายกรัฐมนตรี โดยมีพลอากาศเอกทวี จุลทรัพย์ เป็นเลขาธิการพรรค การจัดตั้งพรรคสหประชาไทยต่อ ในการเลือกตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2512 พรรคสหประชาไทยได้รับเลือกตั้งด้วยจำนวนเสียงมากที่สุดคือ 75 เสียง ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แต่ยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จำเป็นต้องหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติม โดยมีข้อต่อรองเรื่องผลประโยชน์เป็นการตอบแทน พรรคสหประชาไทยจึงได้เป็นแกนกลางจัดตั้งรัฐบาลเมื่อวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2512 โดยมีจอมพลถนอมกิตติขจรเป็นนายกรัฐมนตรี แต่รัฐบาลก็มีปัญหาวุ่นวายตามมาไม่สิ้นสุด อันเนื่องมาจากการต่อรองขอผลประโยชน์ของสมาชิกพรรคเอง รวมถึงงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2515 การจัดตั้งพรรคสหประชาไทยต่อ เรื่องราวความวุ่นวายไม่จบ ซ้ำยังบานปลาย จนกระทั่งในที่สุดจอมพลถนอมกิตติขจร จึงตัดสินใจทำการรัฐประหารตัวเองในวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2514 ยึดอำนาจตัวเองเหมือนจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่เคยกระทำในปี พ.ศ. 2494 พร้อมทั้งประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ วุฒิสภา สภาผู้แทนราษฎร และคณะรัฐมนตรี ยกเลิกพรรคการเมือง และประกาศห้ามมั่วสุมทางการเมืองตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป บทบาทของพรรคสหประชาไทยจึงได้ยุติแต่เพียงเท่านี้ แต่ผลจากการรัฐประหารตนเองในครั้งนี้เป็นมูลเหตุของการชุมนุมใหญ่ในวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2516 อีกใน2 ปีถัดมา ต่อมาในวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2561 ได้มีกลุ่มบุคคลอื่น ยื่นจดทะเบียนจัดตั้งพรรคสหประชาไทยขึ้นมาอีกครั้ง โดยมิได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคสหประชาไทยในอดีตแม้แต่น้อย การปฏิวัติรัฐประหารตนเองของจอมพลถนอมกิตติขจร รัฐประหารในครั้งนี้เกิดขึ้นในเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ.
2514 สาเหตุสืบเนื่องจากการที่สมาชิก พรรคสหประชาไทยของจอมพลถนอมกิตติขจร นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งในปี พ.ศ. 2512 นำโดยนายยวง เอี่ยมศิลา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานี ได้เรียกร้องผลประโยชน์ตอบแทนต่างๆ ตามที่จอมพลถนอมได้เคยสัญญาไว้ในช่วงเลือกตั้ง เมื่อไม่ได้รับการตอบแทนดังที่เคยสัญญาไว้ สส.เหล่านี้ได้ต่างพากันเรียกร้องต่างๆ นานา บ้างก็ขู่ว่าจะลาออก นอกจากนี้ในหนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพของพลเอกฤกษ์ ศิวรา อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ในสมัยรัฐบาลจอมพลถนอมได้บันทึกไว้ว่า รัฐบาลได้เสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2515 ผ่านสภาผู้แทนราษฎร เมื่อเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2514 ซึ่งทางสภาผู้แทนราษฎรได้อนุมัติรับหลักการในวาระที่ 1 เรียบร้อยแล้ว แต่เพราะสส.บางส่วนต้องการเพิ่มเงินงบประมาณในส่วนเงินบำรุงท้องที่ที่เป็นเงิน 448 ล้านบาท ทั้งๆ ที่รัฐบาลได้จัดสรรเงินงบประมาณไว้เพียง 224 ล้านบาท อาจทำให้โครงการต่างๆ ของรัฐบาลต้องสะดุดและหยุดชะงักลง ทำให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างรัฐบาลและสส.บางส่วน ซึ่งเหล่านี้เป็นเหตุให้จอมพลถนอม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หัวหน้าพรรคสหประชาไทย และนายกรัฐมนตรี ซึ่งได้รับฉายาในสมัยนั้นว่านายกคนซื่อ ไม่อาจควบคุมสถานการณ์ในสภาผู้แทนราษฎรได้ จึงยึดอำนาจตัวเอง โดยไม่มีชื่อเรียกคณะรัฐประหารในครั้งนี้ โดยเฉพาะเหมือนรัฐประหารที่ผ่านมา แต่เรียกตัวเองเพียงแค่ว่าคณะปฏิวัติ
จากนั้นประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 3 ได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2511 ที่ใช้อยู่ก่อนหน้านั้น และยกเลิกรัฐสภา ยกเลิกพรรคการเมือง และประกาศกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ในวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2514 เวลา 20:11 น.และห้ามมั่วสุมทางการเมืองตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป จนกระทั่งมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ปกครองแห่งราชอาณาจักร เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 และสภานิติบัญญัติแห่งชาติตามรัฐธรรมนูญการปกครองดังกล่าว ได้มีมติให้จอมพลถนอมกิตติขจร เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายต่อความทะเยอทะยาน ที่ปราศจากความชอบธรรมในหลักการประชาธิปไตย ต่อมานะครับ จอมพลถนอมกิตติขจร ได้พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา รัฐบาลได้ใช้อาวุธสงครามเข้าปราบปรามนักศึกษาประชาชนที่ชุมนุมเรียกร้องรัฐธรรมนูญ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จากเหตุการณ์นี้ทำให้พลังทางการเมืองหลายฝ่ายกดดันให้จอมพลถนอมลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยการยึดอำนาจและรัฐประหารทั้งสิ้น 10 ปี 6 เดือนเศษ หลังจากนั้นได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของจอมพลถนอม จนนำไปสู่การยึดทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่สุจริตต้องเป็นจำนวนมาก ต่อมานะครับหลักการใหม่ในรัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 ก็มีดังนี้นะครับมีมาตรา 139 ห้ามมิให้นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเป็นสมาชิกแห่งรัฐสภา มาตรา 141 ห้ามรัฐสภาลงมติความไว้วางใจภายหลังที่คณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภา มาตรา 145 นายกรัฐมนตรีสามารถถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์ให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งได้ หลักการใหม่พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติทางคณะรัฐมนตรีโดยประกาศพระบรมราชโองการให้ใช้บังคับเช่นพระราชบัญญัติได้ครับต่อมานะครับเป็นบทสรุปของรัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2511 เป็นรัฐธรรมนูญที่เกิดจาก สภาร่างรัฐธรรมนูญที่ใช้เวลาร่างนานที่สุดถึง 9 ปี และร่างขึ้นในช่วงที่ประเทศปกครองโดยรัฐบาลเผด็จการเบ็ดเสร็จของจอมพลสฤษดิ์ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่ยืนยันการปกครองแบบ รัฐสภาสองสภาคือ สภาผู้แทนมาจากการเลือกตั้งโดยตรง แบบรวมเขตจังหวัด อยู่คราวละ 4 ปี วุฒิสภามาจาก การแต่งตั้งอยู่คราวละ 6 ปี โดยรัฐธรรมนูญ ให้อำนาจวุฒิสภาเสนอกฎหมายเปิดอภิปราย ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีได้ ทั้งรายคนหรือ ทั้งคณะก็ได้ ต่อมานะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ อนุญาตให้สมาชิกวุฒิสภาและรัฐมนตรีเป็นข้าราชการประจำได้ส่วน สมาชิกสภาผู้แทนห้าม ข้าราชการ ประจำมารับตำแหน่ง เมื่อวุฒิสภามีอำนาจมากกว่าสภาผู้แทน แถมข้าราชการประจำยังมารับตำแหน่งได้ หมายความว่าทิศทางของการเมือง จะยังคงเป็นไปตาม การกำหนดของข้าราชการได้อยู่ดี นอกจากนี้เปิดโอกาสให้มีการจัดตั้งพรรคการเมืองโดย พรรคการเมืองแรกที่จดทะเบียนก่อตั้งตามรัฐธรรมนูญนี้คือ พรรคสหประชาไทยของจอมพลถนอมกิติขจรนั่นเอง แน่นอนว่าเมื่อมีการเลือกตั้ง พรรคของจอมพลถนอม ก็ได้รับเสียงข้างมาก มาจัดตั้งรัฐบาล หลังเลือกตั้งบรรดาสสในพรรค นั้นเรียกร้องผลประโยชน์ที่นายกเคยเสนอไว้ก่อนหน้านั้น จนทำให้ไม่สามารถควบคุมสภา ได้อีกต่อไป จอมพลถนอมในฐานะนายกรัฐมนตรีจึง ก่อการรัฐประหาร ตัวเอง นับเป็นรัฐประหารครั้งที่ 8 และรัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2511 ก็ถูกยกเลิกในที่สุด รวมระยะเวลา ประกาศใช้เพียง 3 ปี 4 เดือน 27 วันเท่านั้น
สมาชิกในกลุ่ม 1. นายธันวา ใจสิทธิ์ รหัส 6131101021 2. จ่าสิบเอกวัฒนชัย คำห่อ รหัส 6131101022 3. นางสาวกุลธิดา พิมพากร รหัส 6131101023 ครับ กลุ่มของผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ